อย่ากดนะ โอ้โอ้โอ้ มา ตรงนี้ก็โดนไม่ได้นะ เดี๋ยวมันร้อน เข้าใจไหม มันจะร้อนบึมบึมเลยนะ
ใช่
ตรงนี้จับไม่ได้ จะให้เฟลิกซ์จับตรงนี้แบบนี้ กระทะร้อนนะลูก
ทำเองทำ ทำเอง
<laughs> เป่าก่อน
แบบนี้ เอา
เป็นรสชาติยังไง โอเคไหม
เค
ไป
ชานรสชาติ
ให้มองชิมสิ
รสชาติไหน
อืม อร่อย
รสชาติไหน
รสชาติอร่อย
ใช่
เดี๋ยวมองป้อน
ชิมชิมชิม
อืม เอาหมูไหม
อ่า
อืม
ปลาจะน้ำปลาใจ
ใส่น้ำปลา ใส่แล้ว อ่ะ น้ำปลา เป่าก่อนเป่า
กินแล้ว
เย็นแล้ว อร่อยไหม
เจ็บบึง
เซบง เซบงแปลว่าอะไร เซบงแปลว่าอา
อ้าบะ
อร่อย <laughs> ไม่ใช่อา
อร่อยอร่อย
อ่ะ เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย
อืมอร่อยครับ
อืมอืมอืม อะไร
อย่าเอาเสื้อเช็ดครับเสื้อเช็ดเลอะ
อะไร
เสื้อเช็ดเลอะ